สวัสดีครับพ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยว คลิปนี้เราจะพาทุกท่านออกเดินทางด้วยรถไฟ มุ่งหน้าสู่ยะลา และอำเภอเบตง ดินแดนใต้สุดแดนสยามที่เต็มไปด้วยเรื่องราว และเสน่ห์อันน่าค้นหาครับ ยะลาไม่ได้มีแค่สถานที่ท่องเที่ยวและอาหารอร่อย แต่การเดินทางไปที่นั่นก็เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจไม่แพ้กัน เราใช้เวลาเดินทางกว่า 19 ชั่วโมง ด้วยรถไฟจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงสถานีรถไฟยะลา เพื่อเก็บทุกเรื่องราวที่น่าสนใจตลอดเส้นทาง ในคลิปนี้ขอเริ่มต้นด้วยบรรยากาศการเดินทาง พร้อมเปิดตำนานความอร่อยของอาหารใต้ตามสถานีต่างๆ ที่รับรองว่าเด็ด จนต้องบอกต่อ และปิดท้ายคลิปที่เมืองเบตง เมืองที่ไม่เคยหลับไหล รอให้เราไปสัมผัส 9 โมงแล้วรอขึ้นรถ เดี๋ยวเขาจะเรียกขึ้นรถแล้วครับเดี๋ยวเขาเรียกละ เปิดบูธ การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การนั่งรถไฟธรรมดา แต่เป็นการเดินทางอันแสนพิเศษที่จัดขึ้นโดยชมรมคนรักรถดีเซลราง ทีมนั่งรถไฟสายแข็ง เหมาตู้รถไฟนอนในตำนานอย่าง JR WEST พ่วงไปกับขบวนรถเร็วสายใต้ขบวนที่ 169 มุ่งหน้าสู่ยะลา ออกเดินทางจากกรุงเทพอภิวัฒน์เวลา 17:30 น.ก็รถออกนะครับจากกรุงเทพอภิวัฒน์ ทางสถานีมีน้ำขึ้นมาบริการด้วยนะครับ แก้วละ 30 บาท เราก็ได้สั่งเป็นชามะนาวมานะครับ กำลังหิวน้ำพอดีเพราะเมื่อกี้เดินทางเหนื่อยมาจากที่บ้าน ชื่นใจครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาอยู่บนขบวนรถเร็วที่ 169 นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ยะลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราอยู่คันที่ 13 นะครับ ตู้ที่ 13 ก็คือตู้นี้ก็คือเป็นตู้หมู่คณะที่เราเหมามาเลยนะฮะ ก็ทางทีม คนรักรถดีเซลรางจัดมานะฮะ เราก็มาร่วมกับเขานี่ครับ ก็คือที่นั่งของเราเราจองไว้เป็นเตียงล่าง 2 เตียงนะครับ ก็คือเตียงเบอร์ 6 กับเบอร์ 8 นะฮะ ก็คือจะได้นอนข้างล่างนี้นะฮะ ก็เครื่องนอนนี้เขาก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนประมาณ 2-3 ทุ่มเขาก็จะมาปูเตียงให้เรานะฮะจัดเป็น ที่นั่งให้เป็นที่นอนของเรา เราก็ในคืนนี้เราก็จะหลับฝันดีกันอยู่ในเตียงล่าง 2 เตียงนี้นะครับนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นรถตู้นอนแบบ JR นะครับ ที่รับมาจากญี่ปุ่นนำมาปรับปรุงเป็นตู้แบบเดียวกับที่เรานั่งไปที่เวียงจันทร์คำสวัสดิ์เลยแบบเดียวเป็นตู้สีแดงขาวนะครับ แล้วเตียงก็จะเป็นเตียงใหญ่ๆสีแดงแบบนี้ เบาะนุ่มๆ ก็เตียงล่างก็จะขนาดที่จะค่อนข้าง ใหญ่กว่าเตียงบนนิดนึงนอนสบาย ไม่ได้สิผิดด้านหัวไม่ใช่ด้านนี้ หัวต้องอยู่ด้านนี้นะครับ เพราะว่าด้านนี้ก็จะเป็นบันไดที่จะขึ้นไปที่ชั้น2นะครับสำหรับคนเตียงบน เพราะฉะนั้นเวลาเรานอนเราก็เอาหัวมาด้านนี้ ครับตรงนี้ก็จะเป็นม่านที่เราจะเอาลง รูดปิดเพื่อความเป็นส่วนตัวเวลานอนนะครับว่าไฟจะไม่แยงตานะครับ เพราะว่าบนขบวนรถไฟเนี่ยเขาก็จะไม่ปิดไฟนะครับเขาจะเปิดตลอดเวลาเขาก็จะมีกล้องวงจรปิด ที่ส่องมาทางทางเดินด้วยเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับ หัวนอนเราก็จะมีไฟ วิติดด้วย ก็ไว้สำหรับเผื่อ ยังอาจจะยังนอนไม่หลับนะฮะ อยากจะดูอะไรก็เปิดไฟได้นะครับปลายเตียงก็จะมี ที่ ชาร์จไฟนะครับสำหรับเราก็จะชาร์จโทรศัพท์มือถือชาร์จแท็บเล็ตกันหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็จะมีให้ทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนเลยนะฮะก็จะมีปลั๊กให้ส่วนตัวเท่าจำนวนคนที่มานอนตรงนี้เลยครับ ไฟออกจากชานชาลา สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับ เวลาตรงเป๊ะ 5:30 นะครับ 7:30 น.เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นวิวกันละ <laughs> ที่อยู่ในชานชาลาสถานีนะครับ มันก็จะมืดๆหน่อยนะ ออกมาแล้วเราเห็น วิวข้างนอกแล้วนะครับ ไปตามชมบรรยากาศสวยงามและน่าประทับใจของทริปนี้กันนะครับ
เนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวหนองประดุกเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเพชรบุรีครับเพชรบุรีจ๋า
เอากาแฟไต้หวันอะไรนะอะไรนะ
ชานมไต้หวัน
กาแฟ
เบียร์ชา
มันแล้วแต่
พี่ตั้มเอาไข่นมนะครับผม ตั้มพะโล้หนึ่งเนื้อสองนะครับ
ครับผม เนี่ย โอ้โหเปิดมาก็กลิ่นเตะจมูกเลย นี้เราก็ผ่านสถานีบ้านโป่งมาแล้ว มีเมนูเด็ดที่เราเตรียมจะกินเป็นมื้อเย็นวันนี้นะครับ ก็คือข้าวกระทงของดีของสถานีชุมทางหนองประดุกแต่พอดีขบวนนี้เขาไม่จอดเขาก็เลยมาส่งให้เราที่บ้านโป่งขบวนวันนี้นี่เมนูยาวเหยียดเลย เมนูของกินอร่อยอร่อยที่อยู่ตามรายทางของทางรถไฟสายใต้ของเราเนี่ยนะครับ นี่ยังแค่ที่แรกนะ
เป็นข้าวกระทงของ
ใช่
ป้าน้อยใช่ไหม
ป้าน้อยชุมทางหนองประดุก
ชุมทางหนองปลาดุกมีพะแนงเนื้อพะแนงหนูพะแนงหมู
แดงเนื้อ หมู
หมู
พะแนงหนูกินไม่ลงเลยพะแนงหมูนะคะแล้วก็เขียวหวานไก่
อ่า เขียวหวานไก่
แล้วก็มีตัดรสเผ็ดด้วยไข่พะโล้ไปนิดนึงเนี่ยเราจะถึงสถานีราชบุรีแล้วก็จะได้กินเมนูถัดไปด้วยก็คือก๋วยเตี๋ยวราชบุรี
ไม่หมด
ได้ครับ
อ๋อได้ค่ะ
ระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่มาปูเตียงให้นะครับ เราก็ได้จัดการกับข้าวกระทงไปเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่กระทงเปล่าๆอร่อยอร่อยคือข้าวแนงเนื้อสุดยอดมากครับเพราะว่า
เว้ยแต่อร่อยมากเลยอ่ะ ใช่
เนื้อนี่แบบ ติดมันแล้วก็แบบ รสชาติของพะแนงอ่ะมันถึงเครื่องแกงเมนูที่ 2แล้ว
ของ ราชบุร
ก๋วยีเตี๋ยวราชบุรีนะครับ ก็จะเป็นเส้นเล็กแห้งนะครับ เส้นเล็กแห้งลูกชิ้นปลา นี่แค่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าเมนูที่จะตามกันมาอีกนี่ ยาวเป็นขบวนเหมือนรถไฟเลยแหละครับ
เดี๋ยวเพชรบุรีเนี่ยก็จะเป็นชานมไข่มุก
ชาไข่มุก แล้วเดี๋ยวไปชุมพรจะเจอกับข้าวต้มรอบดึกที่เป็นข้าวต้มไก่ชุมพร
ต้องรอบดึกตีข้าวต้มไก่ชุมพรตอนเวลาตี 1
ใช่ กินกันตัวแตกนะครับ
ก่อน
ขอลิ้มรสความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ อร่อยมาก ข้าวต้มทำไมข้าวต้มถึงต้องมาตีหนึ่ง
ก็ที่มาของข้าวต้มรอบดึก คือตามเส้นทางเราผ่านชุมพรตอนนั้นประมาณตี 1พอดี
อ๋อค่ะ ข้าวต้มถึงมาตีหนึ่ง
ใช่ถ้าเราผ่านชุมพรตี 2ก็ต้องเวลาตี 2
คือ ตีสอง
ถ้าผ่านตี 3ก็ต้องกินตี 3
อ๋อ
เขาขายตอนกลางคืนเป็นข้าวต้มรอบดึก
หวานชื่นใจ สถานีหัวหินอยู่ข้างบนเลยนะ ยกระดับขึ้นมาไม่ใช่อยู่ข้างล่าง เช้านี้ที่ทุ่งสงพอดีเลยนี่ครับพระอาทิตย์ขึ้นละ แสงแรกยามเช้าตอนนี้ก็รถเราก็จอดอยู่ที่ชุมทางทุ่งสงนะครับวันนี้เนี่ยรถสินค้าก็เขาก็จะมาจอด ตรงนี้กันด้วยนะฮะแล้วก็จะมีโรงรถจักรตรงนี้ นี่ตรงนี้หัวรถจักร GE นะครับของอเมริกาของไทยเราตอนนี้ใช้มานี่ซื้อมาก็ประมาณ50 ปีละปัจจุบันยังใช้การได้ดีอยู่นะครับตรงนี้ก็จะจอดนานหน่อยนะฮะเพราะว่าเขาจะต้องจัดเรื่องปล่อยเวลาปล่อยรถ เข้ารถออกเพราะบริเวณสถานีชุมทางทุ่งสงเนี่ยก็คือจะเป็นสถานีหนึ่งที่รถไฟสายใต้ทุกขบวนเนี่ยจะต้องมาจอดแยกไปที่ จังหวัดตรัง นะฮะจังหวัดตรังก็แยกที่ตรงนี้ไปนะฮะ ไปที่ตรังไปที่กันตังก็คือจากสถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราออกจากตรงนี้ไปเราก็จะลงใต้กันไปอีกนะครับก็จะผ่านไปทางสถานีถัดไปที่ใหญ่ๆก็ชุมทางหาดใหญ่ นะฮะซึ่งจะเป็นประตูสู่ภาคใต้ตอนล่างนะฮะ แต่งหน้าเสร็จแล้วโอ้ยลืมถ่ายตอนที่ยังไม่ได้แต่งอ่ะตอนที่เริ่มแต่งหน้าไม่ได้ถ่ายไว้
คล้ายๆกันอย่างนี้แหละฉันก็แต่งแบบดูเป็นธรรมชาติของฉันเนี่ยแหละ
ถ้าหน้าสดก็ drop ลงไปเล็กน้อย
ก็แค่ ใช่ก็ดับลงเป็นเล็กน้อย
10% ไม่ใช่ drop ไป 10% นะเหลือ 10%
น่าเหลือ10%
กว่าเราจะถึงก็อีกครึ่งวัน
พรุ่งนี้
เราจะถึงที่ยะลาก็จะประมาณเพลอะ <laughs> ประมาณ 11 โมงนะครับ
ประมาณ 11 โมง
นี่เรายังอยู่ช่วงระหว่างรอยต่อจังหวัดนครศรีธรรมราชกับพัทลุงอยู่เลย
อืม เหนียวเหนียวกรอบกรอบ
ตกลงจะเหนียวหรือกรอบ
ทั้งเหนียวทั้งกรอบ
<laughs> มีทั้งเหนียวทั้งกรอบอีก
มะม่วงอ่ะมันกรอบ แต่ว่าไอ้น้ำราดอ่ะมันเหนียว
อ๋อ
เออเคี้ยวเนี่ย มันก็ได้ความกรอบของเม็ดมะม่วงแต่ว่า
อืม
ไอ้ตัวเหนียวเหนียวเนี่ย มันก็จะติดฟันนิดนึง <chuckles> ว่า10 บาทนี่โอเคอยู่นะ เม็ดมะม่วงเยอะมากเลยอ่ะ
ต้องเยอะเด็กเขาปลูกเองให้ได้เต็มที่เยอะ
อืม ใช่ อร่อยดีอร่อยดี
เราก็ลงไปล่าตราประทับของสถานีชุมทางหาดใหญ่เรียบร้อยได้ความฉุกระหุก ชุลมุนมากครับเพราะว่าอันนี้มันที่นี่เป็นสถานีใหญ่คนจะขึ้นจะลงเยอะ แล้วทีนี้คือเขาก็จอดแค่เปลี่ยนหัวรถจักรแป๊บเดียวเท่านั้นเองแล้วก็มีคนขึ้นด้วย ก็รีบลงไปปั๊ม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 แล้วเราก็รีบขึ้นมา แล้วเราก็ได้มาเรียบร้อย สำหรับตราประทับที่ชุมทางหาดใหญ่ครับ มื้อเช้าของวันนี้นะครับข้าวไก่ทอดเทพานพร้อมด้วยแกงเขียวหวานไก่ นะฮะ ถึงแม้จะเดินทางมาอย่างยาวนานกว่า 19 ชั่วโมง แต่เมื่อก้าวลงจากรถไฟที่สถานีรถไฟยะลา ความเหนื่อยล้าก็หายเป็นปลิดทิ้ง มีเพียงความตื่นเต้นกับบรรยากาศที่แตกต่าง และรอยยิ้มของผู้คนที่เป็นมิตร ที่รอต้อนรับเราเข้าสู่ดินแดนแห่งวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์แห่งนี้ จากสถานีรถไฟยะลา เราเดินทางต่อด้วยรถตู้ มุ่งหน้าสู่สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในพื้นที่ จุดหมายแรกคือวัดช้างให้ เพื่อสักการะหลวงปู่ทวด และเช่าบูชาพระเครื่องเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนจะออกเดินทางไปสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆในจังหวัดยะลาต่อไป ทะเลสาบฮาราบาลา ความงดงามแห่งผืนป่าดิบชื้น ทะเลสาบฮาราบาลา แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอันงดงามที่เกิดขึ้นจากการสร้างเขื่อนบางรางในจังหวัดยะลา ครอบคลุมพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาราบาลา ทำให้เกิดทัศนียภาพอันน่าตื่นตาตื่นใจของภูเขาที่โอบล้อมผืนน้ำกว้างใหญ่ และป่าไม้เขียวขจีที่อุดมสมบูรณ์จนได้รับการขนานนามว่าเป็นอเมซอนแห่งเอเชีย เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหายากหลายชนิด เช่น นกเงือกนานาพันธุ์ เสือโคร่ง และช้างป่า รวมถึงพันธุ์ไม้หายาก และพืชเฉพาะถิ่นมากมาย จากที่เรือล่องในทะเลสาบไปได้ไม่นาน เราก็จะพบกับเกาะทวดที่โดดเด่นอยู่กลางน้ำ ซึ่งเป็นจุดหมายของสายมูที่ต้องการมาสักการะขอพร และโชคลาภกับทวดบูเกี๊ยะ เพราะมีผู้คนมากมายที่เล่ากันว่าได้รับพรสมหวังกลับไปแล้วหลายราย นอกจากนี้ยังเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากอีกด้วย เรามาถึงเบตงช่วงหัวค่ำพอดีกับอาหารมื้อเย็น กับร้านอาหารที่ต้องห้ามพลาดคือ ร้านต้าเหยิน ร้านอาหารจีนกวางตุ้งเก่าแก่ที่เปิดมานานกว่า 40 ปี และเป็นที่รู้จักในเรื่องรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และคุณภาพของวัตถุดิบ เมนูเด็ดที่ต้องลองคือไก่เบตง เนื้อนุ่ม รสชาติกลมกล่อม หมูทอดเต้าหู้ยี้ เคาหยก ถั่วเจียน ปลาจีนนึ่งซีอิ๊ว สตอผัดหมูกะปิ แกงจืดลูกชิ้นแคระเป็นต้น ซึ่งเมนูล้วนสะท้อนถึงความพิถีพิถันและสูตรลับที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น ต้าเหยินไม่ได้เป็นแค่เพียงร้านอาหาร แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวเมืองเบตง ที่นักท่องเที่ยวต่างตั้งใจมาลิ้มลองความอร่อย และสัมผัสบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเอง หลังจากอิ่มหนำสำราญกันแล้ว เราก็พร้อมที่จะออกเดินทางไปสำรวจความงามของเมืองเบตงกันต่อครับ ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ อุโมงค์รถยนต์ลอดภูเขาแห่งแรกของเมืองไทย หอนาฬิกาเบตงที่เป็นดั่งศูนย์กลางของเมือง ตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และสตรีทอาร์ตที่แต่งแต้มสีสันให้เมืองนี้มีชีวิตชีวา รวมถึงสถานที่ที่น่าสนใจอื่นๆ ในเบตงที่รอให้เราไปสัมผัส
เราออกจากหน้าโรงแรมมาแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายมาเพียงนิดเดียว เราก็จะมาถึงแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองเบตงอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือหอนาฬิกาเมืองเบตงข้างกันก็จะเป็นตู้ไปรษณีย์ยักษ์ตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็อยู่ที่เบตงนี่เองครับ เราไปชมบรรยากาศความสวยงามกันครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่ตู้ไปรษณีย์ยักษ์แล้วนะครับ อยู่ด้านหลังผมนี่เอง ตอนเรามาทานข้าวที่ร้านอาหารเนี่ยคนเต็มเลยฮะ หลังจากที่เราไปเก็บของหรืออะไรแล้วก็ไปเดินเล่นแล้ว เรากลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้คนว่างเลยครับ ก็เลยได้รูปมุมสวยๆของตู้ไปรษณีย์ยักษ์เนี่ยครับ แบบไม่ติดคนเลย ติดเราสิ ติดเราด้วย ต้องติดเรา ติดเราสองคนนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีคนเข้ามานั่นเรื่อยๆนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างช่วงเมื่อกี้คนเยอะมันเป็นช่วงหัวค่ำนะ ก็ไปเดินเล่นถ่ายรูปตรงอื่นกันก็ได้แนะนำเลย แล้วก็วกมาตรงนี้สักช่วงดึกๆลงมาดึกๆนิดนึง เราก็จะได้ถ่ายรูปมุมสวยๆตามที่เราต้องการครับเราก็มาถึงปากซอยเขาประดับประดาไปด้วยโคมนะครับ เป็นถนนคนเดินอีกถนนหนึ่งเนาะตามลายทางก็จะทำเป็น street art นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจธรรมชาติต่างๆ ของที่ยะลาที่มีเด่นๆนะครับ อย่างเช่นนี่กระโถนฤาษีนะฮะเป็นพืชตระกูลหนึ่งที่อยู่ในป่านกเงือกประจำถิ่นที่นี่เลย นกเงือกกามช้างนะฮะแล้วก็จะมีกระทิงแล้วก็จะเป็นตระกูลพวกนกเงือกทั้งหลายนะครับ นกกกนกกาหัง พระบรมสาธิสลักษณ์ของ สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ก็ตลอดทั้งแนวเลยเนี่ยเป็น street art ทั้งสองฝั่ง ตึกเลยนะครับ แต่ด้วยวันนี้มาดึก ก็ไม่รู้ตลาดเขาวายไปแล้วเรื่องนะเราต้องมาเก็บบรรยากาศกันต่อ เพราะว่าวันนี้เราก็ไปเก็บที่อื่นกันมาก่อนนะฮะ
หลังจากเพลิดเพลินกับการเดินชมเมืองเบตงอยู่พักใหญ่ ก็ได้เวลาที่เราจะกลับไปพักผ่อน เพื่อชาร์จพลังกันแล้วครับ การเดินทางอันแสนยาวนานอาจทำให้รู้สึกอ่อนเพลีย แต่ก็เป็นเรื่องที่คุ้มค่า เพราะพรุ่งนี้เช้าเรามีนัดกับทะเลหมอกสุดอลังการที่สกายวอล์กไอเยเวง รวมถึงสถานที่ที่น่าประทับใจอื่นๆในเบตง รอให้เราได้ไปสัมผัส ขอให้คืนนี้ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ แล้วมาพบกันใหม่เพื่อลุยต่อในเช้าวันพรุ่งนี้ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ